ถ้าจะฟาดอย่างน้อยก็คือต้องฟาดตอนที่มันหมดไปเกือบ3วิอันนั้นนะได้โอ้เช็ด ฮะมีตัวซ้อนอีกเหรอ
Hello.
โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยเปลี่ยนมือโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ กูกลัวแล้วกูขอโทษกูไปทำกรรมอะไรมาเอ้ยกูไปทำกรรมอะไรมาโอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเปลี่ยนมือแรกพี่เปลี่ยนมือด้วย ขอเล่นอาวุธที่หนีได้หน่อยเถอะ เซ็ตหยอดสองห่อใส่ใคร ใครเห็นก็ว่าตาย เมื่อกี้ ดับไม่ใช่ double blade นะเมื่อกี้คือ double blade มึงแน่ใจไอ้น้อง เฮียลบบับมาไวจัดโอ้โห เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ตีกันด้วย สุดจัด เอาจริงเหรอมันจะรักกันขนาดนั้นเลยเหรอไม่ตีกันด้วย เฮีย เฮียมันไม่ตีกันด้วยทุกคนโคตรเฮีย เชี่ยมันไม่ตีกันด้วยไอ้เชี่ย กูจะร้องมึงจะขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตมึงโอ้โหชีวิตมึงไม่ทำอะไรเองไม่เป็นเลยเหรอวะ โอ้ พี่ภาษาจีนเหมือนกันปะเนี่ย เชี่ย โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ reset ก็เฮียละ ไหนแรดอ่ะมึงจะเอาแรดก่อนไหมล่ะเมื่อกี้มึงก็ไม่หันไปตีมันไอพีน่าจะเยอะกว่าผมอะ แรดเหรอไหนวะ ไหนแรด ทีมไหนแรดกูยังไม่เห็นเลย มึงเห็นเหรอกูยังไม่เห็นเลย วิ่งกลับผมว่าผมเดาวิ่งกลับ ไม่ใช่วิ่งไปต่อเคไม่ได้วิ่งกลับ นึกว่าวิ่งกลับ เชยชีวิตไม่ทัน อีกแล้วเหรอ ฮะ โหยอะกูบอกเลยนะชีวิตพวกมึงอะชีวิตพวกมึงอะชนะใครไม่ได้หรอกสมแล้วที่มึงอยู่ในแค่ในมิดเนี่ยแหละไอ้เหี้ยมึงมาเจอกูใน Slayer Corrupt อะ ไม่เฮ้ย เหี้ยชีวิตพวกมึงไม่ชนะใครไม่ได้หรอกมึงเหี้ย สมแล้วมึงอยู่ในแค่ในมิดเนี่ยแหละไอ้เหี้ย แม่ง สุดยอดเกม ฮะ อ๋ออันเมื่อกี้อะไรอีกอะ โอเค สุดยอด โอ้โห โอเคไปมาตั้งใจดีกันแป๊บนึง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเกมไอ้เหี้ยเดวิด ดันโคตรน่าเล่น <laughs> เหี้ยมีเพื่อนที่มันดีอย่างนี้นี่เอง ดันโคตรดีเดอะมิด ดันดีดันดี โอเคเล่นก็เล่นอะ ลาบละชิบหายละ สุดยอด มันโดนอะไรตกนะมันโดน curse เหรอนี่ไงเจอแหล่งละถ้าเราเล่นอันนี้เรามันก็จะไม่มีคนทีมกันแบบได้มากขนาดนั้นใช่ไหมล่ะไปเราเล่นอันนี้แหละทางนั้นนะ เนี่ยคือแหล่งเราเลยกูจะเอาไปบอกลูกกูสมมติผมมีลูกลูกผมเกิดมาผมจะบอกลูกว่าลูกเดอะมิดแม่งโคตรสนุกมึงไม่ต้องเข้าใจว่าคืออะไรกูจะพูดแค่นั้น กูจะไปบอกอาม่ากูด้วย เตียกูตื่นยังเดี๋ยวกูโทรบอกเตียก่อนเดอะมิดโคตรสนุกเลยเตีย วันเนี้ยของผมเนี่ยเป็นวันที่โคตรจะดวงซวยของ MyLostSoul เลย MyLost ซวยอะตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้แม่งคือ MyLost ซวยเว้ย สรุปมาไม่ได้สู้หรอ อัดมุม น้อง โลกนี้มันอยู่ยากน้องเชื่อพี่ยอมเถอะ โลกนี้มันอยู่ยาก พี่ขอยามาใช้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวพี่จะใช้ต่อให้เอง โอ้เชิด ฮะ reconnect ไอเชี่ย reconnect โอ้ shit ดวงอย่างซวย reconnect กูได้คลิปละกูได้คลิป MyLost ซวยละทุกคนเตรียมดูเลยนะกูจะตั้งชื่อคลิปว่า MyLost ซวยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่กูชอบมากๆแล้วทุกคนจะต้องชอบกูได้คลิปละ ลาก่อนนะ the Mist แล้ววันหนึ่งกูจะกลับมาเพื่อแก้แค้นมันจะไม่จบแค่นี้
They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's